อืมหมานบ่ปลาต้น
ได้
อืมโอ้ย
จวดเว้ยจวดจวด
โอ้ยเดี๋ยวดูปลาต้นโอ้ย ฝั่งนี้คือหมา
อึ้ง
โอ้โหโอ้โหมีรุ่นมีรุ่น
อืม
อืม
อืม ล่างง่ายๆเลยพี่น้องล่างปลาน้อยเออล่างกุ้งกุ้งเพิ่นที่ยกของลุ่มหมดเลยพี่น้อง ไป อ่า นี่พี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่เลยสาวแนม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อือหือ
มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ นะเนาะสาวจันแรมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตั้งสะดุ้งเด้อพี่น้อง
จ้า
กะเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกชนิดหนึ่งที่พี่น้องที่ โอ้ยคู่มือนี่บ่ใครมีคน หาทำบ่หาบ่บ่ใครมีคนเฮ็ดพี่น้องส่วนมากเพิ่นก็ใส่ตุ่มกุ้งเนาะ ก็บ่าวต้นก็เลยลองที่หายไป จากมือแล้วสาวจันแรม
เอาหายไปหลายมือเติบมาบ้าวต้น
ครับผมก็ซุ่มเฮ็ด สะดุ้งนี่ล่ะพี่น้องเขาเอิ้นสะดุ้งสะดุ้งกุ้งนะพี่น้อง
จ้า
เงี้ยก็เป็นห้ำนะพี่น้องห้ำขว
นี่ค่ะ
ห้ำขวใส่ปลาแดกเดี๋ยวจักหน่อยบ่าวต้นสิเอาไปผสมน้ำเด้อพี่น้อง
หอมหอมเลยพี่น้อง
ครับผม เฮ็ดเป็นแข็งๆกัน
เป็นเต้าเขาจำผู้ยังนี่
ครับผมไปเอาสาวแหลมมาใส่มาเบิ่งบ่าวต้นเอา
ขัวใส่ปลาแดก
น้ำผสมกัน พี่น้องบ่าวต้นเอาน้ำใส่กัน
เอาเขาบอกขันหลังรถมาตากใส่
เดี๋ยวขันขันมันแข็งๆนี่พี่น้อง ขันเป็นก้อนเป็นก้อน ทำละเอียดด้วยพี่น้องขัว ขัวออกสีดำๆหอมๆแล้วก็ เอาปลาแดกใส่จักหน่อยพี่น้อง พอบ่าวตุนพาเฮ็ดแต่นี่น้อยแต่บ่าวตุนนี่น้อยนี่พี่น้อง พอตุนก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง <laughs> เป็นจังได ไปลุ้นน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งอะไรสิเป็นจังได พี่น้องได้ที่แล้วพี่น้องนี่
คั่นเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
นี่พี่น้องไปเป็นก้อนนี่ละทิมใส่เลยไปตามแนวเขา พี่น้องไม้มื้อนี้
ค่ะมื้อนี้ ไม้วันนี้ของเรา
<laughs> นะมื้อนี้เอามาสิบสองหลังเนาะตามแนว
จ้าสิบสองหลังนะคะ
มีสิบสองหลังเลยพี่น้อง ไปจังไดก็
ไปบ่าวต้น
ไปลุ้นกันนะพี่น้อง
ทายสิ
<laughs> มื้อนี้ก็โอ้ยหนักหนักหนักเลยพี่น้องสิบสองหลังเลยก็ได้ เริ่มบ้าตัวแบก แบกใส่ทีละน้อยพี่น้องเลย นี่ไป เอาแล้วหลังแรก กุ้ง
ไป
กุ้งไม่โอ้พายยากยาก
พายยังไงล่ะ ใส่หลังแรกกันเลยพี่น้อง
นี่ นี่เบิ่งไงสีดำ นี่พี่น้อง เอา ลองเบิ่ง นี่
จุ่มน้ำ
เพิ่นน้ำเพิ่นสิออกซ่าน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่น
ถามไหมนะจ๊ะพี่น้อง
เพิ่นก็ขาใหม่พี่น้อง สิฮอดดินให้บ่วุ่น เนี่ยน้อง นี่ ใส่เลยเด้อ เป๊ะ
หวานลงไปเลย
ไปต่อ
จิต
ฝากใส่ด้วยพี่น้องเลย
มันค่ำแล้ววันนี้มาค่ำเลยพี่น้อง
คำแล้ว บ่ได้เบิ่งอันนี้เลย บ่ได้ทางหม่องเลยพี่น้อง นี่ก็ดี
มื้ออื่นเอาไหม
อืม ซ้ำเตะไปสายกันท่าน นี่พี่น้องก็จะได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ซ้ำนี่ก่อนเนาะสาวจันแรม
จ้ะเดี๋ยวมาทา
ข้าวใส่ครับคำ
ทารุ่นตอนยามนะคะพี่น้อง
ครับผมไป ทั้งสุดท้ายพี่น้อง เป็นเวลาเท่าไหร่บ่จักทุ่มบ่พี่น้อง ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเนาะจังมายามเนาะสาวจันแรมเนาะ
จ้ะ
เป๊ะ ไปมันมันเด้อ
ไปไปนั่งเล่นทาเนาะว่าตัวเนาะ
นี่ถ่ายครึ่งชั่วโมงสาวจันแรมแล้วเราก็ยามกันพี่น้อง
ถึงเวลายามแล้วค่ะ
ครับผมได้เวลายามแล้ววันนี้
ไป มาสิหมานบ่น้อหลังแหละ
ครับผมไปไปลุ้นกันสาวแนม นี่ก็เป็นอุปกรณ์ ตักเด้อพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกที่เป็นยังไงเอาสาวจันแรมถือไว้ <laughs> พี่น้อง นี่เอาสาวจันแรม เกาะเด้อพี่น้องนี่ เกาะแล้วยกเลย
หมานบ่น้อบ่ต้น <laughs>
นี่บ่ละ
นี่แต่ปลา
อืมกุ้งบ่มีพี่น้อง
<laughs> กุ้งบ่มี
กุ้งมีบ่หลายนั่นเลย
ได้แต่ปลา
โอ้ย บ่หลายเลยพี่น้อง
ได้แต่ปลาน้อย
<laughs> กับเมีย นี่ นี่เออเอาพี่น้องยังหน่อยก็ไปอันนี้กัน
ได้อยู่พี่น้องกุ้ง
ครับผม ก็พยายาม
แต่บ่หลายเนาะพี่น้อง
พยายามรอบเดียวเลยพี่น้องพี่น้องเป็นหลังสอง
อืม <laughs>
นี่วะ ตาคือบ่แดง
อุ๊ยๆอุ๊ย
โอ้นี่มีอยู่มีอยู่ โอ้ยผมสามเหลี่ยมไปเบิ่งใกล้ๆ
อุ๊ย อุ๊ย
เป็นโคกๆนี่
อืมพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อือฮึ
เอาเอามา เอาให้ลูกชายตักเอาตักเป็นบ่ตองลง
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่
นี่แม่นี่ตักสิลูกมามาเอานี่มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งทวนได้หลายเด้ เยอะหน่อยก็ล่างพี่น้อง
ตัวนึง
เนี่ย
เดี๋ยวเดินเดินไปเดินมา
หมดแล้ว บ่ได้ใส่รอบสองนี่พี่น้อง
อืมหยังคือลอยซั้นเนาะบ่าวต้นลุ้นๆค่ะพี่น้องลุ้นบักหอยอืออือ
โอ้มีอยู่
อือมีอยู่ <laughs> โอ้
มีปูว่างล้วน มีปูมีกุ้งครับเอาตักหำตองเลิกๆเลยกดลงนี่เพิ่นเป็นตองตัวไหนมาเสียมอยู่
อือฮึ
ตักก็บ่เบิดนี่แม่ตั้งที่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่
อีปูแหมเป็นตามันเนาะ
อือฮึนี่วะ
เออกระตอก
นี่ฮะมันก็เบิดนี่จ้ะ
ไป
อือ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 
ตอก คือว่า
โอ้โฮเดี๋ยวดูบ่าวต้นโอ้
คือว่าคือว่าคือว่าโอ้
ย ดูบังนี่คือหมาแต่บัง
ตาแดงจึงๆนะพี่น้อง
อือฮึตักไหมลูกตักตัก
เออตักกดลงไปกดลงไปก่อนเลยดึงดึงดึง
เด้งเด้งแล้วเด้งแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ลูก
อืม
อืมนี่ก็ได้เบิดอยู่
อืมหมานบ่ปลาต้น
เบิ่งใกล้ๆตามแดนปาด
อื้อฮื อโอ้ย
โอ้ สวดเลยสวด
อืม ปลาน้อยปลาน้อยกับกุ้ง
ฮะ กุ้งนี่ตามแดนมึง
ตามิ
เฮ้ยพี่น้องคน
พี่น้องคนน่ะเนาะ
อืม
สามเหลี่ยมจึงคืง
เที่ยหนึ่ง <laughs> อันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ขีดเลย
พอเด็กก้อยที่ต่ำนี่
จ้า
มานี่พี่น้อง
อืมตัว
โอ้คือหนักแต่บ่าวต้น
อันนี้นะน้ำไม่เคยออกไม่หนากุ้งหัวท้ายแม่ม
แม่นบ่
หลายนิดนะ
หนักกุ้งพุ่นนะ
นะทางนั้น
อืมอืม เอากุ้งนี่ตัวใหญ่ๆ
หลาย เนาะ สดสดนี่พี่น้อง
บ่ได้หลายแต่ว่าตัวใหญ่
ปลาซิวก็หลายหลาย มีหอดปลาสุบทง นั่นเห็นไหม
อืม โอ้น่ะบ่าวต้น โอ้ตัวใหญ่เนาะกุ้ง
กุ้งนี่ไงหลาย รุ่นอีกน้องรุ่นอีกกันตามเคย
หมานบ่บ่าวต้น
จะคืออยู่สายกันแล้ว ไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ อืม
อืม <laughs> ปลาซิวน้อย
กุ้งน้อย กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
อืมอืมพี่น้อง ที่บ่เอาดอกหอยปล่อยซะ
หอยกระปล่อยซะ
อืม อ๋อเบื้องหลังนี้เด้อพี่น้องสีส้มคือบ่อันนี้เป็นสระ
จะหน่วยใหม่
หน่วยไหม
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โหโอ้โหมีรุ่นมีรุ่น
นี่โอ้ป่าว่ามีได้สายแดง
หืม กุ้งล้วนๆเลย
อ่า
อืมกุ้งคือโดดดีเลย โอ้กุ้ง
อืม
กุ้งสดคักขนาดนั้น
จังไหนเป็นจังไหน เป็นไหน อือ เนี่ยบอกงามแต่ได้คืนมาไปเดี๋ยวมั้ง
ไปไปแล้วอีปูไปออกแล้ว
อืมอะไรอยู่เด้ ปากกาความ โอ้ หลาย อืม อืม เห็นปะ เดี๋ยวอีกสักหลังใส่มาสองหลังนะ โอ้หนักนะ
อู้หนักยังล่ะหนักน้ำ <laughs> วื้อ
หนักมาก น้ำมึง โอ้ยคน
อีเพิ่นน่ะ นี่เพิ่นก็ได้ตัวนี้ล่ะ
มาตักมาตัก เดี๋ยว คนน่ะฮะ โอ้ย เบิดแล้ว <laughs> ที่ได้พ่อก้อยนี่แหละพี่น้อง
อืม มื้อแรกก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
มา
แหก แหกกัน
มาสวยโพดมาคำโพดเนาะสาวจันแรมครับผมไปต่ออีกหลังสุดท้ายพี่น้องมาลุ้นกัน
จ้ามาค่ำโพด เดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมแล้วก็สิได้มาตะเวนเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับ มันลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้อง
เป็นจั่งใดบ่าวต้น ป๊าด อีหอยกับอีปูพี่น้อง
ปลา
อุ้ย เฮ้ย เอาได้ให้มาเอาได้เด้อ
โอ้
รอบนี้ อีปู <laughs> พี่น้อง อีปูตัวบักใหญ่หนึ่งเป็นตามันคัก เอาไตลงแล้ว
ไปไปโอ้ยหอยก็หลายหลายพี่น้อง
เอาดอกบักหอยนี่ อีปูเนี่ย เป็นตามันคักละไตหนีเบิด
<laughs>
<laughs>
อีปู
บ่ได้ดอกบ่าวต้น ไตออกคือเก่า
ทายทายเอาอีปูพี่น้องมึง
นี่พี่น้อง
ตัวงาม
บัวนะ เป็นตามันคัก หอดยามมันเพิ่นเลยพี่น้องนี่
มาเอาแล้วมึง
นี่ค่ะพี่น้อง
คนอ่ะกูมีตัวใหญ่ไหม
อือน่ะกุ้ง ตัวอย่างใหญ่ ตัวใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ
คนเนี่ยเบิ่งคนพี่น้อง โดดออกหมดละ
อืม ข้าจะให้พี่น้องเบิ่งนี่ มาหาจับอีปูเลยบ่าวต้นตัวใหญ่ๆนี่ ไปจำ เปะเปะ
ไปพี่น้อง ไปล่างไปที่นี่ เนาะไปเลย
ไปล่างกัน
โอ้ยปูไงมันเป็นตะมันนี่มันเป็นตัวแม่ไหม
อืมพี่น้อง เว้ย
ตัวแม่นี่พี่น้องนี่ตัวแม่ถ้าตัวผู้มันจะมี ขึ้นไปนี่แหละเดี๋ยวที่นี่ ดูวิธี
เอาต้นสิผ้าล่าง
วิธีการล่างแล้วพี่น้องเอาปลาหน่อยครับ เอานี่พี่น้อง
เอาหอยออกบ่บ่าวต้น เอาหอยออกเลย
ผมเคยเอาออก
ล่างเอาวันนี้มันออกเนาะเงียบเนาะพี่น้อง
เอาปลาหน่อยเขาบ่เอาเนาะ เขาเอา
นี่ปลาน้อยเพิ่นสิลอยขึ้นมาต่างหากเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง ฮะนี่ อืม ล่างง่ายๆได้พี่น้องล่างปลาหน่อยเออล่างกุ้งกุ้งเพิ่นที่ยกของลุ่มหมดเลยพี่น้อง ไป อ่า ค่อยๆวิดออกเลยพี่น้อง
ปลาน้อยก็เขาบ่เอากับปล่อยออกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง กับแยกเนาะบ่าวต้นเนาะคันแยก
แย่ เรียกยากตัว
แยกยากค่ะพี่น้องต้องเอาลอยน้ำนี่
เราจะได้เรียก มื้อนี้ก็คือสิได้หลายบ่บ่เด้อพี่น้องถ้ารุ่นน้ำกันเป็นจังได
มือแรกนะคะ
<laughs>
มือต่อไปเอาไม้เนาะมาค้ำเนาะพี่น้องมื้อนี้
นี่มาคำ
มื้ออื่นมาเว้นไปจักหน่อยอีตะเวนทันได้ตกดิน อีตะเวนพอค่อยๆนี่พี่น้อง
พี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่เด้อตอนนี้ ปากกา
เด็กก้อยได้
ก้อยได้ตำ
แง่เพิ่นนะพี่เนาะแม่บ่าวต้นเพิ่นเพิ่นขอนอยู่ฝั่งเดียว
<laughs> ห้ำพี่น้องเป็นห้ำ เป็นเม็ดใหญ่ เนี่ยล้างออกนี่สิเดี๋ยว
ฮอนฮอนฮอนพี่น้อง
อันนี้ออกกันพี่น้อง เฮ้ยได้บ่หลายเลยสามขีดนี่สิพี่น้องนี่พุ่นน่ะ
อืมกิน
งามเลยพี่น้อง งามเลยงาม
ได้กินนะคะพี่น้องคาบนึงเนาะบ่าวต้นเนาะ
<laughs> ขาดนี่พี่น้อง
เฮ็ดหยังกะแซ่บค่ะพี่น้องกุ้ง
ครับผม <laughs> ทอดก็ได้
ทอดก็ได้ก้อยก็ได้ค่ะ
โอ้กุ้งตัวใหญ่งามงามเลย
โอ้ยพี่น้อง
ตัวใหญ่ไหมพี่น้อง
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ
<laughs> ไปพี่น้องกลับบ้าน
ไป
<laughs> พออยู่พอกินอยู่พี่น้อง
บาดกันก่อนเนาะ ได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะไปพี่น้อง
ครับผม บัดที่นี่ก็ติด พาพี่พาน้องเมื่อบาทเนาะสาวจันแรมเนาะครับผมพ่อกันเทื่อหนาพี่น้องสาวสาวจันแรมก็บ้านต้นตะลุยก็สิไปหาตั้งสะดุ้งนะพี่น้อง
จ้า ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะแล้วคาบ
ครับผม เอาไปโอ้สองต่ำหมดเลยสาวจันแรม <laughs> ไปแบ่งพ่อแบ่งแม่ต่ำพร้อมแซ่บๆใส่บกกอกเนาะสาวจันแรมครับผมพ่อกันมื้อหน้าพุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
<laughs> จ้า ไป จ้า พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ